ถ้างั้นถ้าอาร์เซนอลจะเอาอะไรไปต่อกรกับแมนซิตี้ได้
อืม
อะเกมรับเขาโอเคอยู่แล้วเกมรับมันคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณเป็นแชมป์แต่ว่าเกมรุกอะที่อาร์เซนอลต้องเลือกอะค่ะ
อืม อืม
พี่เม้งคิดว่ามันจะต้องเป็นชุดไหนที่มันจะต้องถ้าเกิดต้องเลือกพรีเมียร์ลีกจริงๆ
อืม
คือมันจะต้องเป็นคนเหล่านี้เป็นชุดนี้เลยอะ
ก็คือ ให้ความสำคัญพรีเมียร์ลีกมากหน่อยนึง
อืม
แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคือคุณต้องรู้ว่าลูกทีมคุณเนี่ยคนไหนล้าแล้วคนไหนมีอาการเจ็บขัดเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
คุณต้องพักเขาแล้ว
ค่ะ
และส่งตัว rotation ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อที่จะเก็บไอ้พวกนี้เอาไว้เล่นพรีเมียร์ลีก
อ่ะไอพวกตัวจริงที่จะต้องลงพรีเมียร์ลีกทุกนัดคือใครบ้าง
อ่ ก็เคยเห็นอยู่ก็ยังมีซาก้าใช่ไหม
ค่ะ อืม
ไคฮาแวร์ต
อืม
มาร์ติเนลลี่
อืม
เดแคนไลส์โอเดการ์ดมันก็ชุดเดิมๆนี่แหละ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ในเกมบอลถ้วย ในเกมถ้วยยุโรป UCL ก็ต้อง
คือบางนัดถ้าหมายถึงว่าถ้าเขาแบบ
เอาเขาลงมาหน่อยบ้าง
เขาแสดงว่าเขาอ่อนล้าหรือว่าเขาเตะต่อเนื่องกันมาแล้วเนี่ยอาจจะต้องพักไหม ซึ่งคนที่รู้ดีก็คืออาร์เตต้าแล้วก็ตัวนักบอล
ค่ะอืม
คือผมก็ไม่สามารถไปลงลึกได้ว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนเพียงแต่ว่า ให้ความสำคัญพรีเมียร์ลีกแล้วกัน เพราะว่าถ้าคุณทำได้อะ คุณคือทีมที่ดีที่สุดในประเทศเป้าหมายฟุตบอลอาชีพคือทำผลงานฟุตบอลลีกให้ดีที่สุดถ้าคุณมีโอกาสลุ้นแชมป์คุณต้องเป็นแชมป์ให้ได้ส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันเป็นโบนัสที่ทุกๆปีเนี่ยทีมใหญ่คาดหวังหมด
อืม อ่า
แต่เป้าหมายจริงๆคือแชมป์ลีก
อืม
อาร์เซนอลก้าวผ่านตรงนี้ได้พออาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เนี่ยทีเนี้ยมันจะติดตัวคุณแล้ว
ค่ะ
คุณจะเล่นแล้วคุณจะรู้เลยว่าเดี๋ยวคุณจะต้องทำยังไงมันต่อยอดได้เลยอ่ะ
มันเหมือนมันจะติดดาบเหมือนเวลาเล่นเกมแล้วมันจะต้องติดอาวุธอะไรที่มัน
ใช่ ใช่คุณจะรู้แล้วว่า ปีหน้าเดี๋ยวจะต้องซื้อใครอีก
ค่ะ
เพิ่มเติมตรงไหน เดือนนี้ช่วงเดือนนี้เล่นยังไงพอปีใหม่จะยังไงทีเนี้ยจะรู้แล้วถ้าเขาได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยทีเนี้ยมันจะยกระดับขึ้นมาทั้งความมั่นใจความฮึกเหิมแล้วก็นักฟุตบอลมันจะตัวใหญ่ขึ้นมันจะคือเดินเหินแล้วมันมีสง่าราศีมันจะมาหมดเลยแหละ
อืม มันจะเหมือนที่ ซินเชนโก้เขาเคยพูดไว้ไหมคะที่เขามาอาร์เซนอลแรกๆอะตอนที่เขามาใหม่ๆที่เขาบอกว่าเขามาถึงแล้วมันแตกต่างกับตอนที่เขาอยู่แมนซิตี้เยอะมากเลย
อืม อืม
คือมันเข้ามาแล้วแบบมันไม่มีความสง่าผ่าเผยมันไม่มีความกระหายมันไม่มีออร่าของคนที่แบบว่าเฮ้ยกูจะซีซั่นนี้กูจะต้องได้แชมป์เว้ยมันมีแต่การถ่อมตัวแบบโง่อยู่อย่างเงี้ย
อืม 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 ก็เหมือนที่ผมบอกนี่แหละคือพอคุณก้าวผ่านตรงเนี้ยคุณเป็นได้สักครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ตัวเราเองจะรู้สึกเลยได้ด้วยตัวเองเลย
อ่า มันจะยืดซะหน่อยละ
มันจะแบบมันไม่ใช่แอคนะมันเป็นความมั่นใจที่มันเพิ่มขึ้นความฮึกเหิมที่
ค่ะ
ยิ่งเจอที่คู่ต่อสู้ที่ด้อยกว่าเนี่ย สามารถที่จะมองถึงชัยชนะได้แต่ปัจจุบันถ้าคุณยังก้าวไม่ผ่านเนี่ยคุณเจอทีมไหนคุณก็กดดันไปหมด
อืม นะ
เจอทีมเล็กก็กดดันทีมใหญ่ก็กดดันแต่ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้เป็นแชมป์สักครั้งหนึ่งเนี่ย ปีต่อไปโอเคยากแต่ งานคุณจะรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไง
คือเหมือนถ้าจะใช้คำว่ามันจะมี สัญชาตญาณและวิญญาณของทีมที่อยากจะเอาชนะแบบนั้นไหมคะพี่เม้ง
ประมาณนั้นมันจะติดตัว
มันจะติดตัวเนี่ยทีเนี้ยผ่านไป4นัดซีซั่นเนี้ย มันพอจะบอกอะไรได้บ้างเลยอย่างพี่เม้งว่า ซีซั่นนี้อาร์เซนอล จะดีพอแล้วเพราะว่าแมนซิตี้เราก็จะเห็นแล้วตั้งแต่แบบซีซั่นปลายๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะว่าเขาเองก็มีช่วงเวลาช่วงจังหวะที่ก็ไม่ได้ดีเลิศไปกว่าทีมอื่นๆหรืออย่างการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเองมันก็มีช่วงเวลาที่คู่แข่งก็สามารถที่จะ ทำอันตรายหรือเจาะประตูอะไรใส่เขาได้อะไรอย่างเงี้ย พี่เม้งคิดว่าซีซั่นเนี้ยมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่อาร์เซนอลจะ ขึ้นมาคว้าแชมป์ลีก
โอ้ยังบอกไม่ได้หรอกมันเพิ่ง4นัดมันต้องผ่านอย่างน้อยๆครึ่งทางก่อน
อืม
แล้วก็ เหมือนที่ผมบอกอ่ะ วันที่1มกราคมมันจะมีโปรแกรมปีใหม่เนี่ยพอถึงตรงนั้นเนี่ย ต้องดูว่าอาร์เซนอลเนี่ยนำจ่าฝูงไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ได้นำเนี่ยคุณตามเขากี่แต้ม
อืม
ถ้าไม่เกิน6แต้มคุณลุ้นแชมป์ตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งแมนซิตี้ก็ตามเพียงแต่ว่าเรายกแมนซิตี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามาตรฐานเขาทำให้เห็นทุกปี
หลายซีซั่นแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเขาก็เป็นเต็งหนึ่งแต่ทีมที่มันลุ้นเนี่ยตอนนี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้เพราะลิเวอร์พูลก็สะดุดแล้ว
อืม ค่ะ
แพ้คาบ้านอาร์เซนอลก็สะดุด
อืม
เสมอกับไบรตันในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วยังไม่สามารถจะไปมองเห็นอะไรได้ต้องผ่านปีใหม่ไปทีละส่วนทีละขั้นตอน
ยิ่งซีซั่นนี้ยิ่งตอบยากเนาะพี่เม้ง
ไอ้ลุ้นแชมป์เนี่ย ใช่แพ้ชนะกันได้หมดเลยอ่ะคู่แมนซิตี้อาร์เซนอลผมให้ 2-1 แมนซิตี้ชนะ
ค่ะ อ่านี่ก็เป็น matchday ที่5เนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นไลฟ์อะค่ะว่าพี่เม้งก็บอกว่ามันยังวัดอะไรกันได้ค่อนข้างยากแต่ว่าอย่างคู่ใหญ่ในคู่ของการลุ้นแชมป์แมนซิตี้อาร์เซนอลเนี่ย แมตช์เนี้ยมันจะพอให้คำตอบอะไรได้ไหมคะว่าซีซั่นนี้มันจะเป็นของใคร
โอ้โหถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดคือแมนซิตี้ชนะอีกเนี่ยมันจะยากขึ้นแล้ว
อืม
สำหรับทีมที่ตามมาแต่ว่ามันแค่ต้นซีซั่นไง
ค่ะ
เพียงแต่ว่า แมนซิตี้ออกสตาร์ทชนะ5นัดรวดเนี่ยทีนี้มันก็เหนื่อยกันหมดอ่ะใครลุ้นแชมป์อ่ะ
อืม อืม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 อ่ะ